สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หิวมื้อเย็นค่ะ มีผักสลัดสดๆอยู่ อ่ามาทำกันนะคะ ส่วนประกอบไม่มีอะไรมากเลย ก็ทำผักสลัดแบบว่ามีนี่เต้เน่หอยนางรมสูตรตาแม่ครัวนะคะ ตาแม่ครัว แกะแกะกล่องเลย <laughs> แกะขวดเลยนะคะแกะขวดเพิ่งซื้อมาค่ะ เมื่อคืนนี้ สามสิบเจ็ด บาท โอเคเรามาแกะเลยนะปึ้งแกะแล้วซอสหอยนางรมต้องเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ นี่คือหลักการของข้างขวดนี้เขาบอกไว้ อ่ะธัญญาก็จะราดเลยนะคะราดซอสหอยนางรมอย่าราดเยอะนะ เดี๋ยวมันเค็มเกิน อย่าเหยาะเยอะ อืม แค่นี้พอ แค่นี้พอเนี่ยแค่นี้พอ เดี๋ยวเขาก็จะแบบว่าละลายไปทั่วถึงเลย อันนี้ก็ให้เห็นเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆไมโครเวฟแล้ว เราก็มาใส่ในไมโครเวฟกันนะคะ นี่ก็ไมโครเวฟของธัญญาวางลงไป แล้วก็ปิดฝานะคะปิดฝาต้องปิดฝานะ อาจจะฝาแทบไม่พอละ เพราะว่าเราต้องการคลอโรฟิลล์จากใบเขียวๆนะคะ ก็ต้องปิดฝานะจะปิดแสงปิดแสงเลยปิดแสงก่อนไปอ่าเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ แค่หนึ่งนาทีค่ะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะเวลาสำคัญหนึ่งนาทีปังค่ะเรามาดูกันนะคะ เออผักสลดหรือยังได้แน่โอ้ยยังค่ะยังยังค่ะอ้าวขยับเข้าไปอีกสักหนึ่งนาทีค่ะรีบรีบรีบเพราะฉะนั้นใช้เวลาสองนาทีดีกว่านะคะสองนาทีดีกว่า ก็ขาดอีกแค่หนึ่งนาที เรามารอดูกันนะคะ ก็นาทีที่สองแล้วนะคะ เราต้องดูค่ะว่าว้าวเรียบร้อยค่ะผักนอนเรียบร้อยอุ้ยร้อนร้อนร้อนธัญญาเก็บของนะคะ เดี๋ยวเราก็จะย้ายไปที่โต๊ะค่ะ แล้วก็ใช้ตะเกียบในการคลุกเคล้ากันนะคะ ได้มาแล้วค่ะ ผักสลัดในน้ำมันหอย ในซอสหอยนางรมอ้าวอุ้ยร้อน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 เดี๋ยวธัญญาใช้ตะเกียบนะตะเกียบตะเกียบนี่นี่นี่ตะเกียบแบบของแถมมาเหลือๆเราจะคลุกคลุกคลุกเคล้าเคล้าคลุกเคล้าคลุกเคล้าอืมแบบว่า แบบว่าเขามีน้ำสลัดแบบน้ำเยิ้มๆนะทุกท่านจะเห็นไหมจะไม่เห็นเนาะยกขึ้นมานิดนึงนี่ค่ะ มีน้ำด้วยนะ มีน้ำด้วยน้ำจากซอสหอยนางรมเห็นไหมคะฉะนั้นอย่าไม่ต้องเหยาะเยอะนะว่าเดี๋ยวจะเค็มเดี๋ยวธัญญาทานให้ดูเลยนะนี่ก็เป็นมื้อเย็นแบบว่า green green นะนะ green green ทานผักก็อิ่มใช่ไหมคะอืมร้อนอะร้อน ก็จะเค็มๆหวานๆอร่อยๆลองทำดูนะคะอันนี้แบบว่าผักสลัดขึ้นเหลาเลยอะแล้วจัดดีๆจริงๆเราต้องจัดดีๆแบบว่าม้วนนี่ก็สวยงามแล้วก็ราดน้ำมันหอยแต่เนี้ยแบบเอาเร็วนะรีบๆรีบๆอืมเดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะก็ได้ผักสลัดในซอสนางรมนะคะซอสหอยนางรมยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ก็จะได้ผักสลัดที่นอนสลดตรงนี้ค่ะ แต่ว่าเขาอร่อยเยี่ยมยอดเลย มาชิมให้ดูค่ะ ชิมให้ดูอ้ำเลยนะ <laughs> อ้ำเลยอ้ำก็ไม่เห็นหน้าธัญญานะคะอืมอร่อยมาก จริง ๆ เขาบอก ไปทำทานดูนะแอบก๊อปปี้มาจากร้านอาหารจีน ขอบคุณนะคะรับชม สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุข มีสุขภาพดีนะคะ